สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LT Channel อีกครั้งนะครับ พอดีมีงานถ่ายที่หัวหินวันนี้ช่วงบ่ายๆ แต่เราว่าจะออกเร็วนิดนึง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงละ เริ่มถ่ายประมาณสักบ่ายสามแต่เดี๋ยวว่าไปเร็วหน่อยเผื่อจะไปแวะดูว่ามันมีอะไรที่เที่ยวอะไรใหม่ๆบ้างไหมที่หัวหิน ลองไปหาอะไรทานดูก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่หัวหินนะครับคืนนี้เราก็จะมาพักกันที่นี่นะโรงแรม Hop Inn เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ดูภายนอกนี่ถือว่าโอเคนะ สะอาดสะอ้านแล้วก็มีที่จอดรถค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวไปดูข้างบนกันดีกว่าขนของก่อนครับเช็คอินครับ ที่นี่เปิดนานยังครับเนี่ย เปิดนานยังที่นี่ อ๋อ สะดวกตรงที่จอดรถเนี่ยเนาะ ข้างหลังก็มีลานจอดอีกใช่ไหมครับ โอเคเลย คราวหลังมาจะได้มาพักนี่เลย
ห้องพักนะคะ ห้องพักอยู่ที่ชั้นสามนะคะ
ครับ
สีขาวอันนี้คือแผ่นแอลกอฮอล์แล้วก็คุณลูกค้าไว้สำหรับเช็ด
โอเคครับ
ตอนเช้ามีกาแฟกับช็อกโกแลตร้อนบริการที่บูธกาแฟหกโมงถึงสิบเอ็ดโมง
ขอบคุณครับ เข้าด้านนี้เลยใช่ไหมครับ ห้องเล็กๆกระทัดรัด สะอาดสะอ้านเลยน่าอยู่ มีทีวี ชอบตรงมุมนี้นั่งทำงานได้ด้วย ถือว่าโอเคนะครับสำหรับโรงแรมนี้ ก็ดีที่สุดที่ชอบคือเรื่องของที่จอดรถ ที่จอดรถค่อนข้างกว้างปกติมาหัวหินนี่ปัญหาหลักเลยคือหาที่จอดรถ แต่โรงแรมนี้ที่จอดรถค่อนข้างเยอะเลย ให้ดูในส่วนของเตียงนอน เขาจัดสะอาดสะอ้านดีนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีบอกด้วยว่า มีชื่อแม่บ้านนะ ว่าคนนี้ดูแลห้องพักเรา วันนี้มีการทำความสะอาดเรียบร้อย ฆ่าเชื้อเรียบร้อย โอเคแหมทำให้เราอุ่นใจแล้ว <laughs> มีตู้เย็นซ่อนอยู่ตรงนี้ มีเก้าอี้ให้นั่งทำงานได้ นี่ครับสำหรับใครที่มาพักหัวหินนะแล้วไม่ได้อินกับเรื่องที่พักจะต้องหรูหราอะไรมากมายเนี่ย แค่นี้ก็คือเอาไว้พักเพราะว่าปกติส่วนใหญ่ก็คือมาทำงานอ่ะก็คือเหมือนกับว่า ออกไปทำงานซะมากกว่าเอาไว้แค่นอนจริงๆโหลดรูปเซตรูปเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องออกไปทำงานต่อละ ฉะนั้นก็คือห้องขนาดนี้ก็คือ โอเคมากแล้ว เดี๋ยวพาไปดูใน ส่วนของห้องน้ำบ้างว่าสะอาดสะอ้านไหมลองเข้าไปดูกัน มีแชมพูยาสระผมสบู่ให้พร้อมนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม กระดาษเช็ดชู่อ่างล้างหน้า ก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่สะอาดเลยนะ ถือว่าพอใจนะครับที่พักวันนี้รู้สึกโอเคเลย เนี่ยมุมนี้ที่ชอบที่ชอบคือมุมนี้ มีโต๊ะให้นั่งทำงานไว้เอาไว้โหลดรูปภาพได้ เซฟงานอะไรได้เลยตรงนี้ ตอนนี้ก็นั่งรอน้องมารับไปถ่ายรูป สงสัยดูทรงแล้วจะได้นอนสักงีบ แต่วันนี้ถือว่าแดด แดดไม่ร้อนนะหัวหินวันนี้ ก้อนเมฆค่อนข้างเยอะเลย ชอบนะเวลามาถ่ายรูปเงี้ยแล้วเจอก้อนเมฆเยอะๆ เพราะว่าถ้างานไม่ใช่งานถ่ายวิวเราไม่ได้ต้องการแบบ ฟ้าเข้มปิดแสงเข้มจัดอะไรเงี้ยนะเราก้อนเมฆอะบางทีมันก็เหมือนพวก softbox อะมาช่วยกรองแสงทำให้ถ่ายคนถ่าย portrait เนี่ย แสงนุ่มเลย เพราะส่วนใหญ่ถ่าย portrait ไม่ได้เน้นถ่ายฟ้าอยู่แล้ว เน้นให้ผิวตัวแบบมันนุ่ม เดี๋ยวรอน้องมารับเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าถ่ายออกมาได้เป็นไงบ้างเซตนี้ ไปจากกิ้วสวัสดีค่ะ เซเว่นก็ให้จอดได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะที่เอามอไซค์มาจอด
อ๋อ
งั้น
ไม่แน่นไม่แน่น
มัน
กิ้วผอมลงเยอะเลยอะ
ใช่ไหมคะแต่มันก็ไม่ได้ firm ไง
เทียบจากตอนนู้นอะตอนนั้นอะอิ่ม
<laughs> แต่มันแค่ผอม กิ้วคิดไม่ออกกิ้วเลยเอาชุดเดียวพอ <laughs> เซตเดียวพอ เพราะว่าเนี่ย ต้องไปประจบห้าโมง
แล้วเดี๋ยวเราต้องจอดตรงไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกิ้วพาไปตรงนี้
เลี้ยวซ้ายไปเนาะโอเค อันนี้ถิ่นกิ้วแล้ว
<laughs> แล้วพรุ่งนี้พี่ไปถ่ายที่ไหนคะ
น่าจะละแวกนี้แหละจ้ะพี่ก็ไม่แน่ใจแต่พรุ่งนี้โจทย์มันคือพวกคาเฟ่อะแล้วแต่เขามารับแล้วก็พาไปเลย
อ๋อ จริงๆมีคาเฟ่น่ารักอยู่แต่มันเล็กนิดเดียวแล้วเข้าไปก็คือเต็มกันหมด
อืม
แต่ร้านมันเป็นเหมือนแบบชาอังกฤษนี่นะ
อ๋อ
มาตาปิตาพรุ่งนี้เขาน่าจะพาพี่ไปมั้ง
ชื่ออะไรนะ
มาตาปิตา
มาตาปิตาเออชื่อไม่เคยได้ยินเลยเดี๋ยวต้องลอง search ดูถ้าเผื่อสวยจะได้แนะนำเขา
ค่ะอยู่ในเนี้ยอืม
อ๋อเดี๋ยวเราต้องผ่านไหม
ก็อยู่นี่ไง
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
ผ่านมาแล้วใช่ ก่อนถึงบ้านอิสระใช่มันมันคือบ้านทาวน์เฮาส์เล็กๆที่แบบ
ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยอะไม่ทันมอง อืม
หนูจะไม่ได้พาไปข้างในเป็นแบบ เป็นซอยเล็ก
เลี้ยวขวาเข้าไปเลยเนาะ
หนูว่าจอดแล้วเดินนะ
ได้ได้ ว่าเดี๋ยวเข้าไปไม่มีที่กลับรถด้วย
ใช่
งั้นเราก็จอดริมรั้วนี่ก็ได้ โอ้ยคือวิวดีเลยอะ
อืม
นี่เลยวันนี้นางแบบวันนี้ ไม่ได้เจอกันนานเนาะตั้งแต่ปีอะไรนะกิ้วของกิ้ว
ปีน่าจะห้าเก้าหรือหกศูนย์
โอเคไม่เจอกันหลายปีแล้วเดี๋ยววันนี้มาถ่ายงานกันเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ งานวันนี้นะครับผมใช้ เลนส์ระยะหนึ่งร้อยห้านะครับเพราะว่า มีระยะให้ถอย มีระยะให้ทำงานที่ค่อนข้างสะดวก คือเราต้องทำการบ้านก่อนว่าเราจะไปถ่ายที่ไหน เราจะได้เตรียมอุปกรณ์ถูก อย่างเคสนี้คือรู้เลยว่าริมทะเลมีที่ถอยเยอะแน่นอน ก็เอาเลนส์ไปตัวเดียว เหตุที่เอาเลนส์ไปตัวเดียวก็เพราะว่าไม่อยากให้มันมีการเปลี่ยนเลนส์บ่อย เพราะมีโอกาสที่ฝุ่นจะเข้าเลนส์ได้ และงานนี้ใช้เวลาถ่ายน้อยมากครับ ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ เนี่ยถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรูปกันดีกว่าว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ถ่ายงานแรกเสร็จไปแล้ว ใช้เวลาถ่ายประมาณหนึ่งชั่วโมง เสร็จงานแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินดูที่เที่ยวที่นี่ดีกว่า สกายบาร์นาวานาวาอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูว่าเห็นเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับจุดชมวิวเมืองหัวหิน ยามค่ำคืนช่วงนี้ ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวไปถึงนู่นน่าจะเป็นช่วงโพเพลพอดี เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าบรรยากาศที่นู่นเป็นอย่างไรนะครับ ไปพาเที่ยวพาเที่ยวก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ วานานาวา เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูสกายบาร์ด้านบนกันว่ามันจะสวยวิวดีแค่ไหน เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันเราก็เดินทางมาถึงอ่าสกายบาร์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูสกายบาร์ด้านบนนะครับ ว่ามันเป็นไงบ้าง มาถึงก็เข้ามาทางล็อบบี้นี่แหละนะครับ ชิดขวาเดินขึ้นไปทางนู้นได้เลย มันจะมีเคาน์เตอร์ให้เราไปติดต่อสำหรับสกายบาร์โดยเฉพาะนะฮะ พนักงานก็จะถามเราว่าเรามาทานอาหารมาชมวิวหรือมาถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ย ก็บอกเขาไป แล้วเดี๋ยวทางพนักงานจะจองโต๊ะไว้ให้ครับ อ่า เดี๋ยวน้องก็นำขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปชั้น ยี่สิบเจ็ด นะครับ สกายบาร์อยู่ชั้น ยี่สิบเจ็ด เราก็ขึ้นมาถึงกันแล้วนะครับ วินาทีแรกที่ขึ้นมาถึงก็รู้สึกถึงความสวยงามของที่นี่นะฮะ เพราะว่ามันสามารถมองวิวได้ค่อนข้างกว้างเหมือน สามร้อยหกสิบ องศาเลย พนักงานก็มาพาเราไปที่โต๊ะนะฮะ ที่ด้านล่างเขาจองขึ้นมาให้ บรรยากาศดีมากนะครับ ช่วงเวลาที่ผมไปเนี่ยประมาณ สิบแปดนาฬิกาเศษๆนะฮะ เมื่อเราได้โต๊ะแล้วใช่ไหม เราก็สั่งอาหารเสร็จ แล้วเราก็สามารถไปเดินเล่นถ่ายรูปได้เลย เดี๋ยวพนักงานเขาก็จะเอาอาหารมาวางไว้ที่โต๊ะนั่นเอง ช่วงนี้ช่วงรอรอน้ำนะฮะ ผมก็ออกมาเดินสำรวจดูบรรยากาศรอบๆ สวยงามมากๆครับ ยิ่งช่วงเย็นเป็นช่วงที่แสงผสมระหว่างพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วก็ตัวเมืองเริ่มเริ่มเปิดไฟบ้าง อันนี้มองลงไปด้านล่างนี่คือบอกตรงๆว่าเสียวมากนะฮะ ใครใครกลัวความสูงนี่บอกเลยว่าขาสั่นอะผมก็ใช้เวลาสักพักเนี่ยตอนแรกผมจะลงแล้ว ผมรู้สึกโอ้ทำใจแป๊บนึงดีกว่า ใครไม่ไปอยู่จุดนั้นนี่ไม่รู้นะฮะว่ามันเสียวขนาดไหน ตอนนี้ก็เลยพยายามเดินสำรวจรอบๆก่อน ให้ปรับตัวเองให้มันชินกับความสูงขนาดเนี้ยอยู่แล้วก็เพลินเนี่ยด้านล่างจะเป็นสวนน้ำวานานาวาเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับ มองจากมุมบนนี่คือสวยเลย ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมเริ่มที่จะชินกับความสูงแล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลงไปที่ตรงกระจกนั่นดีกว่า ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ มาถึงนี่ถ้าไม่ลงไปเดินบนกระจกตรงนั้นคือเหมือนมาไม่ถึงเดินทำใจอยู่นานนะฮะ กลัวความสูงยิ่งกว่ากลัวผีอีก ก่อนลงเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราเปลี่ยนรองเท้า ถอดรองเท้าของเราออกนะครับ ใส่เป็นถุงเท้าตัวนี้แทน เหตุผลเพราะว่าบางทีรองเท้าเราอ่ะมีก้อนหิน มีเศษทราย มีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่รองเท้าเราเดินไปเนี่ย กระจกอาจจะเป็นรอยได้ ซึ่งการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยจะค่อนข้างยาก ก็เลยใส่เป็นถุงเท้าตัวนี้แทน มองลงไปด้านล่างนี่คือบอกเลยว่าสุดจริงฮะอยู่ได้แป๊บเดียวออกมากินน้ำแล้วครับ มาที่นี่ผมก็ได้เจอเพื่อนใหม่กลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นน้องๆที่เขามาเที่ยวกัน เดินทางคนเดียวก็จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆแบบนี้แหละ โอเค กลุ่มนี้ได้โอกาสมาเจอกันนะครับ ถ้าไม่ได้กลุ่มนี้พี่ก็คงไม่ได้ลงมาตรงนี้ แก๊งนี้เป็นแก๊งที่พาผมลงนะครับ ไม่มีแก๊งนี้อาจจะไม่ได้ลงไปอยู่ตรงจุดกระจก น้องลากลงไปฮะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยนะครับ นั่งชมพระอาทิตย์ตกสักพักหนึ่งผมใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณสัก สี่สิบ นาทีได้นะก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วไป ดูที่อื่นดีกว่า เล็งไว้ว่าจะไปตลาดชิเคด้ากับ Tamarind Market เนี่ยบรรยากาศข้างในนี่สวยจริงนะ ยิ่งช่วงโพเพลเนี่ย ถ้ามืดไปเลยก็จะเห็นแสงไฟในตัวเมืองที่มันเปิดขึ้นมา ชั้น ยี่สิบเจ็ด นะครับ อย่าลืมชั้น ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูที่อื่นต่อก่อนดีกว่า เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมกลับมาอีกแน่นอนฮะ พนักงานที่นี่น่ารักนะ ช่วงที่เดินออกมาเนี่ยเขาก็ถามนะครับว่าเป็นยังไงครับพี่ข้างบนสวยไหม และเชิญชวนอีกนะ งวดหน้ามาอีกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับสกายบาร์ บอกเลยว่าใครมาหัวหินต้องไม่พลาดนะครับ ที่นี่คือแบบ ถือเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดเลยที่ต้องควรจะต้องมาเช็คอินมาถ่ายรูปเล่น ไปเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปตลาด Tamarind Market ต่อดีกว่า ไปดูกันว่าที่นั่นมีบรรยากาศอย่างไรกันบ้าง นี่แหละครับมาถึง Tamarind Market เรียบร้อย ค่าจอดรถ ห้าสิบ บาทนะครับ อยู่ติดกับตลาดอยู่ด้านข้างของตลาดนี่เลย มีที่จอดรถเยอะอยู่เหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมมาวันอาทิตย์นะ ที่จอดค่อนข้างเยอะ ก็มีการวัดอุณหภูมิ เช็คอินลงชื่อ ล้างมือเช็ดแอลกอฮอล์ ตาม step เลยครับของการป้องกันโควิด สิบเก้า ภายใน Tamarind Market นี่นะครับ ก็จะมีทั้งเนี่ยมีของขายเป็นของ เครื่องใช้นิดหน่อย แต่ถ้าถามผมว่ามันไม่ได้เยอะนะฮะที่นี่จะเน้นไปทางของกินมากกว่า ของอาหารการกินในนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งของคาวของหวาน ไม่ใช่มีแต่อาหารทะเลนะ ส้มตำอะไรทุกอย่างมีเกือบครบครับ เนี่ยผมเล็งร้านนี้ไว้ร้าน เนื้อย่างเนี่ย เดี๋ยวต้องกลับมาแน่นอน สายเนื้อ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบรรยากาศก่อน วันนี้คนไม่พลุกพล่านไม่หนาแน่นอาจจะเป็นเพราะอย่างที่บอกว่า วันที่ผมมาถ่ายงานนี่คือวันอาทิตย์นะฮะช่วงเย็นก็คนอาจจะกลับบ้านกันแล้วเพราะคนส่วนใหญ่ก็มากันค้างกันศุกร์เสาร์เนาะวันอาทิตย์ก็บ่ายๆวันอาทิตย์ก็กลับเตรียมไปทำงาน ที่นี่ก็เลยโล่งโปร่งเดินสบายครับ ลักษณะของการมาทานที่นี่คือเหมือนไปซื้อมาตามจากซุ้มนะครับแล้วเราก็มานั่งทานบนโต๊ะเนี่ยแหละ เขาจัดสถานที่ไว้เรานั่งทานอย่างสะดวกสบายนะครับ จัดสถานที่ได้สวยเลยสะอาดแล้วก็สวยแล้วก็มีดนตรีบรรเลงด้วยนะครับเราสามารถนั่งทานอาหารไปฟังดนตรีสดไป ถือว่าเพลิดเพลินมากครับสำหรับตลาดนี้ Tamarind Market ใครมาก็ลองแวะมานะครับ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆน่ารักน่ารักอยู่ ก็พาเพื่อนๆมาต่อกันเลยครับที่ Cicada Market นะครับ สำหรับชิเคด้านี่ก็สามารถเดินมาจาก Tamarind Market เมื่อกี้ได้เลยนะครับอยู่ไม่ไกลกันนะห่างกันประมาณสักห้าสิบเมตรได้เราจอดรถที่ Tamarind Market แล้วเราเดินมาต่อที่ชิเคด้าได้เลย ด้านในที่นี่ก็ สว่างไสวสวยงามนะครับร้านค้าที่นี่เหมือนกับว่าจะไม่ได้เน้นของไม่ได้เน้นอาหารนะครับเหมือนกับเขาแยกโซนไปเลยว่าอาหารก็จะอยู่ที่ Tamarind Market นะครับ ส่วนที่เนี่ยจะเป็นเหมือนพวกงานฝีมืองาน handmade ถือว่ามีสินค้าที่เก๋นะผมมองมองแล้วเพลินนะมีสินค้าหลากหลายชนิดนะฮะ เป็นงาน handmade งานฝีมือนี่คือพวกนี้มันเป็นอะไรที่ดูแล้วเพลินน่าซื้อ สาวๆมาเดินนี่น่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือกันไปบ้างฮะ เดินสบายมากครับวันนี้ ปลอดโปร่ง ระหว่างที่เดินเนี่ยเขาก็จะมีดนตรีสดเช่นเช่นเดียวกับตลาดอ่า Tamarind Market เมื่อกี้นะฮะ เล่นคลอไปเรื่อยๆแล้วก็เดินฟังเพลงไปเรื่อยๆดูวิวไปเรื่อยๆคือเพลิดเพลินฮะ ตอนนี้ก็เดินมาฝั่งด้านในสุดของตลาดแล้วเกือบสุดแล้วตรงนี้ พอดีผมมาเจอร้านกล้องร้านนี้ร้านหนึ่งด้วยความที่ผมเป็นช่างภาพเนาะผ่านไม่ได้แล้วต้องเข้าไปดูซะหน่อย กล้องสวยจริงๆอยากได้มาก โซนนี้จะเป็นโซนด้านท้ายของตลาดนะครับเป็นโซนเกี่ยวกับพวกงานอาร์ตงานศิลปะต่างๆ แล้วผมมาเจอซุ้มนี้ปุ๊บอ่าน้องคนนี้เขาก็เป็นเหมือนช่างสเก็ตภาพนะฮะเขาคิด วาดภาพเหมือนเนี่ยหนึ่งร้อยบาท ก็เลยอุดหนุนน้องเขาหน่อยฮะราคาไม่แพงอย่างนี้โอเครับได้เลย ใช้เวลาวาดประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ นาทีประมาณนี้ครับ นั่งฟังเพลงเพลินๆเล่นโทรศัพท์เพลินๆไปแป๊บเดียวก็เสร็จครับ หลังจากรูปตัวเองเสร็จแล้วก็เลยตัดสินใจเออ ทำฝากแฟนอีกสักหนึ่งภาพดีกว่าก็เลยเอาเปิดภาพจากโทรศัพท์นะครับ ให้เขาวาดภาพจากโทรศัพท์วาดหน้าแฟนอีกสักภาพหนึ่งเป็นไงนี่รูปผม อันนี้เป็นรูปของแฟนเนาะที่ได้มา ก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะเนี่ยโซนด้านหลังเนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับงาน art gallery ทั้งนั้นเลยใครชอบแนวศิลปะแนวอะไรเงี้ยมาเดินตลาดนี้มีอะไรให้ดูเพลิดเพลินมาก ชอบงานฝีมือต้องไม่พลาดนะฮะชิเคด้าเนี่ย ศิลปินไทยนี่เก่งมากนะครับงานละเอียด นี่ผมกำลังเดินกลับไปที่รถแล้วมาเจอตรงจุดนี้นะฮะจุดนี้จะเป็นเหมือนกับเวทีการแสดง เห็นเขาประกาศว่าวันนี้จะมีการแสดงด้วยแต่พอดี ผมง่วงแล้วไม่ไหวแล้วอยากกลับไปพักพรุ่งนี้มีงาน แล้วที่สำคัญคือเห็นเขาบอกว่าสามารถชมการแสดงได้ฟรี
ก็ผ่านไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับ วันแรกในหัวหิน ก็ถ่ายงานเสร็จก็ไปเดินเที่ยวพาเพื่อนๆไปดูสามจุดเลยกันนะ ก็คือที่แรกก็สกายบาร์ตรง วานานาวาเนาะ ชั้นยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วก็มาต่อด้วยตลาดอะไรอะ Tamarind Market แล้วก็ไปต่อด้วยชิเคด้า สองที่นี้มี character ที่ต่างกันนะ รู้สึกแทมมารีนจะเน้นเรื่องของกินเน้นสตรีทฟู้ด ส่วนชิเคด้าเนี่ยจะเป็นเหมือนพวกของงาน handmade งาน art ของขายสวยๆที่บางทีหาที่อื่นไม่ได้ ไปเจอร้านกล้องฟิล์มกล้องอะไรเนี่ยชอบเลย เราก็ได้มีโอกาสได้ไปวาดรูปเหมือนมันด้วย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะไปไหนต่อ ช่วงเช้าเนี่ยตั้งใจว่า จะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ จุดชมวิวหัวหิน แต่ไม่รู้จะตื่นหรือเปล่านะ ยังไม่กล้ารับปาก ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน เจอกันพรุ่งนี้เลยครับ